โอเค ต้องขอกราบสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับทุกคน เข้าไปที่เติมโค้ดเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็สำหรับอ่า ขั้นตอนนี้นะครับผมก็ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดที่นำมาแจกวันนี้นะครับ ทุกคนก็เป็น รหัสโค้ดนี้เลยนะครับ ผมเป็นอ่า วี ไอ พี เจ ที อาร์ เอส แปด นะครับผมรหัสโค้ดนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวผมจะกดตรวจสอบไปเลยนะครับ นี่เลยนะการแลกโค้ดสำเร็จนะครับ ทุกคน ให้เราเปิดแท็บเมนูเข้ามาแล้วก็เข้าไปเช็คที่บัญชีนะครับครับเลย โอเคนะครับ ทุกคนก็เช็คตรงนี้เลยนะครับผม point คงเหลือนะครับ ทุกคนก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้มาห้า point นะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ทุกคน ก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ทุกคนก็สำหรับ แจกโค้ดมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลานั่นเองนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ